ม่าเหมี่ยวและเพื่อน ตอน เงินพ่ายเงินแพ้ ดูเหมือนว่าทุกคนในโรงเรียนจะรู้จักดวงสุดา ไม่ว่าคุณครูใหญ่ ครูน้อย หรือภารโรง ยิ่งเด็กนักเรียนด้วยแล้ว ตั้งแต่ชั้นเล็กสุดจนถึงชั้นโตสุด ต่างก็รู้จักดวงสุดาดี เธอเป็นคนที่มีเปียสวยที่สุด และโบที่ผูกก็ไม่เคยซ้ำกันเลยเป็นอาทิตย์อาทิตย์ ที่รู้ก็เพราะว่าแดงได้นั่งจดสีโบอยู่นานถึงสามสัปดาห์ แล้วจึงยอมแพ้ขอเลือกเสียก่อนที่จะเห็นโบซ้ำ คุณพ่อของดวงสุดารวยที่สุดเลย นุช เพื่อนสนิทของดวงสุดาคุยอวดคนอื่น คุยมากกว่าดวงสุดาเสียอีก นี่เป็นความคิดของม่าเหมี่ยว ฮึม ก็เพราะรวยอย่างนี้น่ะสิ คุณครูเลยเอาใจ ไม่ตีเลยสักแปะ นกกระทายื่นหน้ามากระซิบกับม่าเหมี่ยวและส้มจุก เมื่อวานเขาตอบศัพท์อังกฤษผิด ก็ไม่เห็นถูกตีเลย ที่คนอื่นล่ะ คุณครูประไพฟาดเอาฟาดเอา เพราะเขาไม่เคยตอบผิดตั้งหากล่ะ ส้มจุกแก้แทนคุณครู ไม่มีทางหรอก เพราะเขาเอาของมาฝากคุณครูบ่อยๆต่างหาก เขารวยนี่ ใครๆก็อยากเอาใจ พ่อฉันบอกว่าเงินน่ะซื้อได้ทุกอย่างเลย นกกระทาคัดค้านเสียงแข็ง ดูมั่นอกมั่นใจมาก จนม่าเหมี่ยวนึกรำคาญแกหมั่นไส้ จึงเถียงแทนส้มจุกว่า ไม่มีทางเหมือนกันหรอกอย่า เงินไม่ได้ซื้อทุกอย่างได้หรอก ทำไมจะไม่ได้ ลองให้เงินมากๆใครๆก็ยอม ไม่มีทาง มี ไม่มี คราวนี้ต่างก็พยายามเอาชนะกันด้วยเสียง ส้มจุกเห็นว่าไม่เข้าที จึงรีบไกล่เกลี่ยว่า เถียงอะไรกันก็ไม่รู้ ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกน่า โอ๊ย พนันกันก็ได้ว่าฉันถูก ม่าเหมี่ยวไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตกลง เอาสิบบาทด้วย นกกระทาไม่ยอมแพ้เหมือนกัน โธ่เอ้ย จะเอาอะไรมาตัดสิน ส้มจุกถามอย่างสมเพช ช่างเถอะน่า เราพนันกันสิอย่าง ม่าเหมี่ยวตอบ ท่าทางเป็นนักเลง ทั้งๆที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พนันคราวนี้จะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด ถึงนกกระทาเองก็ไม่รู้ ม่าเหมี่ยว ส้มจุก และนกกระทาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อีก เพราะแดงมาชวนไปเล่นรีรีข้าวสาร ทุกคนมาเล่นรีรีข้าวสารกัน และคงเป็นเพราะเล่นรีดีข้าวสารมากไป เด็กๆทั้งห้องจึงง่วงเหงาหาวนอนในตอนบ่ายมากกว่าปกติ คุณครูใจดีอนุญาตให้พักยืดแข้งยืดขาสิบนาที หนูเอียดไม่อยากเดินจึงหยิบกระดาษมาวาดตุ๊กตาให้ม่าเหมี่ยว สวยจังเลย ตุ๊กตาสวยจัง เสียงดวงสุดาดังขึ้น ม่าเหมี่ยวและหนูเอียดเงยหน้าขึ้นก็เห็นดวงสุดายืนดูอยู่ข้างๆ ใส่เสื้อแบบเดียวกันกับที่แม่ซื้อให้ฉันเลย ขอได้ไหม ไม่ได้หรอก ฉันยกให้ม่าเหมี่ยวเขาแล้ว หนูเอียดตอบ งั้นม่าเหมี่ยวก็ยกให้ฉันนะ ดวงสุดาพูดง่ายๆ ไม่ได้หรอก เอียดเขาอุตส่าห์วาดให้ฉัน งั้นเธอก็ขายให้ฉันก็ได้ เป็นของเธอแล้วนี่ เธอจะทำอย่างไรกับตุ๊กตาก็ได้ ฉันอยากได้จริงๆ เอาลอร่าแลกกับตุ๊กตาตัวนี้เอาไหม ลอร่าคือตุ๊กตาผมสีน้ำตาลแสนสวยที่ดวงสุดาเอามาอวดเมื่อวันก่อน ลอร่ามีเสื้อที่ใส่เข้าถอดออกได้ ถุงเท้ารองเท้าก็มีพร้อม ม่าเหมี่ยวก้มลงมองตุ๊กตากระดาษ เสื้อ ถุงเท้า รองเท้า ก็เป็นเพียงกระดาษ จะถอดจะใส่ก็ไม่ได้ เอาลอล่ามาแลกกับตุ๊กตาเสงเครงแบบนี้ ใครๆก็ยอมทั้งนั้นแหละ นกกระทายื่นหน้ายื่นตาเข้ามา จริงสิ ใครจะโง่ไม่แลก ม่าเหมี่ยวคิด ในขณะนั้น ม่าเหมี่ยวก็สบตากับหนูเอียด ทำตามใจเลย หนูเอียดคนดีรีบบอกแล้วมองเมินไปทางอื่น พรุ่งนี้ฉันจะเอาลอล่ามาให้ ดวงสุดาบอก แต่ฉันไม่แลกนะ ฉันชอบตัวนี้มากกว่า ม่าเหมี่ยวตอบอย่างรวดเร็ว คราวนี้หนูเอียดหันหน้ามายิ้มกว้างกับเพื่อนทันทีตอนเย็นระหว่างเดินทางกลับบ้าน ส้มจุกสังเกตว่าเพื่อนร่วมทาง ม่าเหมี่ยว เงียบขรึมผิดปกติ ส้มจุกคิดว่าม่าเหมี่ยวคงคิดอะไรอยู่จึงไม่ชวนคุยให้รำคาญใจ ในที่สุด ม่าเหมี่ยวก็รำพึงออกมาดังๆว่า ฮ่า เสียดายลอล่าชะมัดเลย มะเหมี่ยวบ่น ฮึม ยังไงเราก็ชนะพนันยายนกกระทาละ อ๋อ นี่เธอไม่ยอมแลกตุ๊กตา เพราะกลัวแพ้พนันหรอกหรอ ส้มจุกถามแล้วนิ่งไปนาน สีหน้าไม่ค่อยดี สักครู่จึงพูดว่า เธอต้องเอาเงินไปคืนนกกระทาแล้วล่ะ แล้วต้องให้เงินเขาด้วย เรื่องอะไร ฉันไม่ยอมแลกตุ๊กตาแท้ๆ ก็ที่เธอไม่แลกก็เพราะเธอไม่อยากเสียเงินพนันใช่ไหมล่ะ แบบนี้ก็เท่ากับว่าเธอทำเพื่อเงินเหมือนกัน โธ่ ฉันไม่ได้คิดเรื่องพนันเลยสักนิด จนยายนกกระทาหน้างอเอาเงินมาให้ฉันต่างหากล่ะ งั้นเธอไม่แลกเพราะอะไร ก็เพราะฉันกลัวหนูเอียดจะเสียใจนะสิ เขาให้ฉัน แล้วฉันจะขายต่อได้อย่างไร <sighs> ถ้าเป็นของเอียดเอง ฉันยุให้ขายไปนานแล้ว เผื่อไงจะได้ตุ๊กตามาแบ่งกันอุ้มบ้าง โธ่ มะเหมี่ยว อย่าอยากได้นักเลย ฉันยอมให้เธอเล่นหนูแดงของฉันก็ได้ ส้มจุกบอกอย่างใจดีเป็นพิเศษ ก็ส้มจุกกำลังดีใจที่เงินไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้จริงๆ โดยเฉพาะความรักระหว่างเพื่อน ส้มจุกดีใจจริงๆ ที่ได้เป็นเพื่อนกับมะเหมี่ยวคนนี้